ครับผมก็สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆทาง YouTube นะครับ และก็สวัสดีแฟนๆทางแฟนเพจ Facebook นะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องรถไถมือสองนะครับของร้านเคสเกอร์อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นน่าจะเป็นคลิปแรกสำหรับ ปีเสือทองครับปีหกห้าเพราะว่าคลิปล่าสุดก็คืออัปเดตรถ ในวันสิ้นปีครับสามสิบเอ็ดธันวานะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกประจำปีหกห้านะครับที่เป็นคลิปอัปเดตรถเลยนะครับผมอัปเดตรถภายในร้านทั้งหมดเลยนะครับก็กล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่ คุณลูกค้าทุกๆท่านนะครับ นะครับก็ขอให้เฮงๆรวยๆทุกๆท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็นำชม รถภายในร้านของร้านเคสเตอร์ทั้งหมดเลยนะครับซึ่งก็มีอยู่ประมาณสามสิบกว่าคัน นะครับให้คุณลูกค้าได้ เลือกชมนะครับก็ส่วนหนึ่งก็มีติดจองบ้างนะครับก็อย่างคันแรกนี้ก็ติดจองไปแล้ว แอล สามสี่ศูนย์แปด ดี ไอ นะครับก็รอเก็บงานจัดส่งอยู่นะครับผม ถัดมาเป็น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด คันนี้ยังว่างอยู่นะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด คันนี้รถปีห้าเก้านะครับเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับอุปกรณ์สองชิ้นใบดันผานหลัง นะครับราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับแถมส่งฟรีสามร้อยกิโล นะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เล่มทะเบียนครบนะครับปีห้าเก้า นะครับ เก็บสีให้เรียบร้อยทั้งคันนะครับยางหน้าใหม่ นะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกรองเครื่องนะเรียบร้อยหมดนะครับเช็คระบบไฟเรียบร้อย แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับคันนี้ ถัดมาตรงนี้เป็นรุ่น เอ็ม ห้าพัน เอส ยู เอ็ม ห้าพัน เอส ยู ปีห้าสิบครับคันนี้นะครับ เก็บงานให้เรียบร้อยเช่นกันรุ่นหลังคาขาวครับเป็นเบาะสปริงครับคันนี้นะครับ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทอุปกรณ์สองชิ้นไม่ดันผ่านหลังครับ นะครับ เป็น ห้าพัน เอส ยู นะครับ หลังคาใหม่ยังไม่ได้แกะแผ่น ลูกฟูกออกเลยนะครับตัวนี้ ถัดมาจะเป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ตัวนี้เป็นรถหกปีหกสองนะครับเล่มทะเบียนพร้อมนะครับ รถปีหกสอง แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับราคา นะครับ วันนี้เปิด สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับแถมหางหลังใหม่ครับตอนนี้นะครับเป็นผานนาซาครับผานใหม่แถมไปเลยคันนี้นะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับราคานี้ ให้ผานใหม่ไปเลยครับยางหน้าใหม่ ครับโซนหน้าร้าน ตรงนี้จะมีสี่คันแล้วก็ด้านหน้าตรงนู้นอีกหนึ่งคันเดี๋ยวนำไปดู นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด อีกคันหนึ่งนะครับรถจดทะเบียนปีหกสิบครับเล่มทะเบียนพร้อมครับยางใหม่สี่เส้นสภาพเดิมทั้งคัน นะครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด คันนี้ก็ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเช่นกันครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับยางใหม่สี่เส้น รถเดิมๆทั้งคันนะครับ สีเดิมเครื่องเดิมคลัตช์ไม่เคยตัดนะครับ เดิมบางครับเหมือนเดิมครับใบดันผานหลังแถมส่งครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทครับแถมส่งฟรี อ่าเข้ามาชมด้านในนะครับก็จะมีอุปกรณ์ต่อพ่วงด้านหน้านะครับอาจะเป็นโรตารี่ค่าย ฟาร์มเทคและก็ค่ายนาซานะครับ ราคาก็อยู่ที่ สี่หมื่น กว่าบาทครับของใหม่ตอนนี้เรามี โปรโมชั่นนะครับก็คือเอาโรตารี่เก่าแลกโรตารี่ใหม่ได้นะครับเอาโรตารี่เก่าของท่านมาตีเทิร์นเป็นโรตารี่ใหม่ได้เลย นะครับ ตีเทิร์นให้ราคาสูงครับ โรตารี่หนึ่งหกห้า หนึ่งแปดห้านะครับหางตัดหญ้าก็มีนะครับตรงนี้ก็จะมี แอล สามหกศูนย์แปด หนึ่งคัน นะครับเก็บสภาพสวยๆครับพร้อมใช้นะครับ แอล สามหกศูนย์แปด แบตเตอรี่ใหม่ นะครับเปลี่ยนถ่ายเรียบร้อยเก็บสีสันสวยครับตัวนี้ แอล สามหกศูนย์แปด ใบดันพันหลังครับ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับคันนี้ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง ร้านเคเอสแทรกเตอร์พนมกีครับยินดีให้บริการครับ ต่อมาตัวนี้เป็นรุ่น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด รถปี หกหนึ่ง ครับเล่มทะเบียนพร้อม แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ปี หกหนึ่ง นะครับสวยเดิมๆครับคันนี้ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทใบดันพันหลังครับแถมพันหลังใหม่นาซ่าครับตัวนี้ รับไปเลยครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับอ่าบางคันก็จะเป็นผันมือสองบางคันก็จะเป็นผันใหม่นะครับแล้วแต่ช่วงโปรโมชั่นนะครับลูกค้าท่านใดก็โทรด่วนเลยครับถูกใจคันไหน แอล สามสี่ศูนย์แปด ดี ไอ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามสี่ ดี ไอ จอดอยู่ตรงนี้นะครับ ถัดมาก็จะเป็น แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี นะครับคันนี้ยางใหม่สี่เส้นนะครับเก็บสภาพสวยพร้อมใช้ครับผมใบดันเต็มเก็บสีเรียบร้อยชุดไฟเรียบร้อยยางใหม่สี่เส้นเครื่องเกียร์ลิกดีนะครับเบาะเดิมหนังแท้นะครับ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทใบดันผานหลังนะครับ ถัดมาตรงนี้จะเป็นยันมาสี่เก้านะครับ อ่าสี่เก้า ของยันมานะครับตัวนี้รถปีห้าเจ็ดอ่าลูกค้าจากอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมาจองเอาไว้ครับอ่ากู้ผ่านธกสนะครับ กำลังใกล้จะอนุมัติแล้วครับหลังปีใหม่น่าจะได้จัดส่งนะครับ ยางหน้าใหม่นะครับเก็บงานเรียบร้อยสวยพร้อมใช้ครับเครื่องเกียร์นิ่มๆเลยเดิมๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของร้านเคเอสแทรกเตอร์อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งโซนหลังร้าน ก็จะ มีประมาณรถเก็บงานนะครับที่ลูกค้าจองเอาไว้ช่วงนี้ก็จะเร่งๆหน่อยนะครับ จะประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เอ็ม ห้าพัน สองคันนะครับ อ่าแล้วก็ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นรถ ที่จอดรอ เก็บงานนะครับตามสภาพ อ่าตรงโรงใหญ่ก็จะเป็นรถสิบล้อรถเกี่ยวข้าวแล้วก็โซนด้านนี้นะครับก็จะเป็นรถไถเดี๋ยวนำชมด้านขวาก่อนนะครับ อุปกรณ์ต่อพ่วงก็มีนะครับมือสองนะครับจะเป็นด้านหลัง จะเป็นผานพรวนผานบุกเบิกโรตารี่นะครับอ่ามีหลายรายการนะครับลองแวะมาเลือกชมดูนะครับ ราคาก็คุยกัน อ่า เอ็ม ห้าพัน คันนี้รถปีห้าสองนะครับ เอ็ม ห้าพัน คันนี้น่าจะปีห้าสองนะครับอาจจะห้าหนึ่งห้าสองโทษทีครับคันนี้ต้องดูเล่มอีกที เอ็ม ห้าพัน ผมมีทั้งหมดสี่คันบางทีอาจจะจำสับสนแต่คันนี้สภาพสวยเดิมครับ รีวิวเดี่ยวไปแล้วอ่าน่าจะปีห้าสองแหละครับคันนี้นะครับรีวิวเดี่ยวไปแล้ว สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับแต่ว่าจะแถมยางหน้าใหม่นะครับราคานี้ยางหน้าดอกเหลือน้อยครับผมใบดันเหลือเต็มสีเดิมทั้งคันนะครับเดี๋ยวเช็ครั่วซึมเช็คไฟให้เรียบร้อยยางหน้าเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ยางหลังดอกสูงๆครับก็เป็น เอ็ม ห้าพัน สภาพสวยอีกคันนึงครับตัวนี้เก็บรายละเอียดอีกนิดหน่อยนะครับนะครับ เอ็ม ห้าพัน เอส ยู นะครับโทรด่วนเลยครับลูกค้าท่านใดสนใจ ตรงนี้ก็ เอ็ม ห้าพัน อีกคันนึงครับ เอ็ม ห้าพัน ตัวนี้จะเป็นรถปีห้าสิบนะครับราคาก็จะลดลงเหลืออยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับคันนี้ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเก็บงานเรียบร้อยแถมส่งนะครับ เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ ปีห้าห้า อ่าลูกค้าจองเอาไว้ครับเดี๋ยวรอคิวเก็บงานนัดส่งวันที่สิบสามมกราคมครับทันแน่นอนนะครับอดใจรอนิดนึงรอคิวก่อนนะครับ แอล สามหกศูนย์แปด คันนี้ลูกค้าก็จองเอาไว้แล้วขอบพระคุณอย่างสูงครับ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ตัวนี้ลูกค้าเก่าเอามาเช็คเพิ่มเติมครับอันนี้เป็นรถลูกค้าที่ซื้อไปจากร้านเราเอามาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนลูกหมากเดี๋ยวเราจัดการให้นะครับผมผานพรวนมือใหม่ครับของ NASA มีหกยี่สี่กับห้า หกยี่สองนะครับก็ราคา สามหมื่น กว่าบาทครับมาเลือกชมดูไถดีครับตัวนี้เป็นป้องสิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดนิ้วครับป้องความห่างสิบเอ็ดนิ้วนะครับอ่าดูตรงนี้สิบเอ็ดนิ้วนะครับอ่านี่เลขสิบเอ็ดนะครับโครงใหญ่สไตล์ ซี เอ็ม ที ครับ NASA คล้ายๆกันเลยนะครับอ่าดูทั้งอ่าลวดลายดูทั้งอ่าคัดท้ายนะครับนะครับทำป้องสิบเอ็ดนิ้วไถดีครับไถเข้าลึกรุ่นนี้นะครับน้ำหนักดีนะครับสีสันสวยครับไถดีอ่ายางมือสองก็มีครับราคาถูกๆมาเลือกเอาครับคุณลูกค้าตรงนี้จะเป็นเทรลเลอร์สิบล้อนะครับอ่าสายรถเกี่ยวก็มาดูได้ครับขายทุกคันปานเจริญการช่างคันนี้ลูกค้าจองเอาไว้ขอบพระคุณอย่างสูงครับผมหนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นบาทครับคันนี้ขายไปแล้วนะครับโอ๊ตเจริญการช่างยังอยู่ครับล้านห้าแสนเก้าหมื่นบาทครับตัวนี้นะครับสนใจก็แวะมาดูได้ปานสองพันสิบเอ็ดครับบิวเป็นสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับรถสวยโอ๊ตสองพันสิบแปดนะครับนะครับเลดมิลเลอร์ครับสวยครับปากคอเลดนะครับเครื่อง เจ ไฟ นะครับตัวเดิมสิบสองปั๊มยี่สิบสามนะครับล้านห้าแสนเก้าหมื่นบาทครับโอ๊ตเจริญการช่างเกี่ยวดีเกี่ยวข้องครับอ่าตัวนี้ก็จะเป็นโซนรถขนส่งครับอ่ามีหกล้อยาวหนึ่งคันหกล้ออ่าสั้นหนึ่งคันนะครับแล้วก็กระบะสไลด์ครับของร้านเชสแทรกเตอร์จอดตัวนี้มีโรงรถจอดให้เรียบร้อย อันนี้ก็จะเป็นผานตัดหญ้าของใหม่นะครับ มีผานนาซ่าผานขุดมันนะครับ ของใหม่อยู่โซนนี้อีกส่วนหนึ่งโรตารี่กับผานพรวนผานบุกเบิกมือสองอยู่โซนนี้อีกเยอะเลยครับ อลองแวะมาเลือกชมนะครับคุณลูกค้านะครับตรงนี้ สนใจตัวไหนก็แวะมาเลือกชมดู แล้วก็จะมีรถโซนตรงนี้อีก ตรงนี้อีกกี่คันครับโซนรถห้าหกเจ็ดแปดเก้าคันครับ ตรงนี้อีกเก้าคัน อ่าโซนหลังร้านนะครับ เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ครับ เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ ปีห้าสามครับรถคันนี้ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับใบดันพันหลัง นะครับเช็คระบบเรียบร้อยแถมส่งนะครับ เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ แอล สี่ห้าศูนย์แปด แอล สี่ห้าศูนย์แปด ครับคันนี้ ราคาอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้คือเก็บงานให้ใหม่ทั้งคันนะครับ แล้วก็แถมส่งครับใบดันพันหลังยางดีสี่เส้นครับผมใบดันเหลือเต็ม แอล สามหกศูนย์แปด สามหกศูนย์แปด ปีห้าสี่ครับคันนี้ อ่าเก็บงานให้เรียบร้อยเช่นกัน สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับ ปรับสภาพให้ใหม่ทั้งคันนะครับ อุปกรณ์สองชิ้นแถมส่งครับ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเล่มปีห้าสี่ อ่ารถขุดคูโบต้าครับ เค เอ็กซ์ นะครับอ่าตัวนี้ปีห้าห้ามีเล่มทะเบียนนะครับของคูโบต้านะครับ เล่มทะเบียนพร้อมนะครับเป็นเสาเป็นสองเสาครับไม่มีรายแยกตัวนี้อ่าขุดคล่องตัวเร็วดีครับคูโบต้า สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับแถมส่งเลย อ่าตรงนี้ก็จะมีอีกห้าคันนะครับก็จะมี เอ็ม ห้าพัน เอส ยู อีกหนึ่งคันอยู่ตรงนี้ครับ เอ็ม ห้าพัน เอส ยู คันนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเก็บงานให้เรียบร้อยแถมส่งไปดันพันหลังนะครับ ตอนนี้สภาพเดิมๆครับเพิ่งล้างนะครับล้างเสร็จก็อาจจะรอเก็บสภาพนะครับ อ่าแต่ว่าก็รอคุณลูกค้ามาชมสภาพเดิมๆก่อนนะครับส่วนใหญ่รถที่นี่นะครับ แอล สามสี่ศูนย์แปด นะครับราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับคนนี้ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใบดันพันหลังนะครับ แล้วก็แถมส่งสามร้อยกิโลนะครับ อ่า แอล สี่ห้าศูนย์แปด แอล สี่ห้าศูนย์แปด คันนี้ราคารวมปรับสภาพคือถ้าคันไหนบอกเอาสภาพเดิมก็ราคาลดลงครับถ้าบอกว่าปรับสภาพก็คือเก็บให้เรียบร้อยทั้งคัน สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับคันนี้ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับลูกค้าท่านใดก็สนใจก็ติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด นะครับ อ่าตัวนี้คันละสามแสนไปเลยนะครับ อ่านะครับเดี๋ยวเก็บงานให้นะครับ สุดท้ายท้ายสุดก็จะประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับอ่าเยี่ยมชมร้านเคเอสแทรกเตอร์ทั้งหน้าร้านหลังร้านนะครับรถทั้งหมดโดยรวมก็อยู่ประมาณสามสิบคันนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง ร้านเคเอสแทรกเตอร์อำเภอหนองกี่ยินดีให้บริการนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ